ที่บางจากจังหวัดเขาเริ่มรอเมื่อไหร่ แบบในตอนต้นเลี้ยงดูแล้วก็
สวัสดีครับ
ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังรดน้ำเมื่อวานฝนไม่ตกฝนทำท่าจะตกแต่มันไม่ตก
แต่วันนี้อากาศหนาวนะ
อากาศหนาวเลย
นี่เป็นกิจวัตรประจำวันหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นกิจวัตรประจำวันครับ ตอนเช้าจะทำงานเกี่ยวกับ เก็บรายละเอียด ของพืชผัก หัวหน้ายังไม่มาเป็น ต้นแบบ มาจากตอนครับ
มาจากตอน
ตอน ต้นมาทำสาว
วันนี้
นี่เป็นลูกสองไอ้นี่เป็นรุ่นสอง นี่เป็นรุ่นสองอันนี้เป็น จากสวนแถวสามพราน แถวสามพรานเนี่ยนิยมปลูกเป็นมะละกอสำหรับทำส้มตำ เนื้อจะ หวานนะครับแล้วก็
กรอบ
กรอบด้วยนะครับสำหรับ เพาะมะละกอเพาะลง หลุมแล้วทีนี้ก็จิ้มออกมาแล้วก็มาใส่ถุงนะครับ ถุงแบบนี้ นี่เพิ่งเริ่มต้น ก็เริ่มต้นเก็บนะครับ อีกสักประมาณ45 วันก็จะพร้อม ในการเอาไปลงหลุมปลูก เขาเรียกว่าแมงลักเนาะทางภาคอีสานเราเรียกผักอีตูส่วนข้างล่างนี่ จิม จุ้ยฉ่าย ที่นี่นี่มีหมดทุกอย่างครับพริกประเภทที่ ถ้าผมปลูกเองนี่มันจะไม่เผ็ดคนอื่นผมต้องวานคนอื่นมาช่วยลงหลุมให้ทีนี้นี่ก็ มะละกอ พันธุ์ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลูกของเขานี่ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นักอยู่ใต้ร่มไม้แต่ว่าเราก็เอาไว้เพื่อ สักวันหนึ่งเราอาจจะต้องตอนเขานะครับข้างบนนี้เป็นรังของมดนะครับข้างบนนู้นน่ะมีรังของมดแล้วเรา ถึงฤดู สอย ไข่มดแดงแล้วครับแง่ไข่มดแดง อยู่บนนี้แหละครับ แต่เราก็เลี้ยงนะครับหนึ่งคือให้น้ำ สอง เอาเศษอาหารจากครัวของเราเนี่ย ใส่ถุงมาแล้วก็มาแขวนเอาไว้ให้เขาเจาะเข้าไป กินเพื่อให้เขา ไข่ให้เราเยอะๆครับ ยอดบักลำ ยอดบักลำ <laughs> เอามานึ่งกับปลาครับ ยิ่งปลาเนื้ออ่อนนะนึ่งอร่อยมาก นี่ก็ยังมีอีกใกล้ๆกับมะละกอนี่ก็มี พริกครับพริกทั้งนั้น เพราะว่าเราใช้พริกเปลืองมากที่นี่ เราต้องปลูกเอง อาหารอีสานเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่นิยมใช้บวบเหลี่ยมเขานิยมใช้ บวบหอมนี่ครับลูกเล็กๆตอนนี้ยังเป็นลูกเล็กๆอยู่นะ ยังเป็นลูกเล็กๆเดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็โตแล้วโอ้ยหมดเยอะจริงๆ เรียกมาว่าหวดขาหวดขา ว่าหวดขานะครับ อันนี้ เป็นผลไม้ป่า ของฤดูเดือน 4 เดือน 5พอสักพักหนึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาก็จะคล้ำเข้าตอนนั้นหวาน มีฝาดด้วยนะครับมีฝาดด้วยวิตามินสูงวิตามินซีพวกนี้ครับและนี่เนี่ยชื่อต้นเกตนะครับ เกตนี้จะ มีดอกหอมนะครับ ดอกก็จะอยู่ตรงปลายนี่เลยฤดูหอมแล้วครับ เมื่อเดือนที่แล้วเดือน 3นี่เขาจะหอมมากเดือน 2เดือน 3หอมมาก เวลาไปปลูกก็ใช้วิธีนี้แหละครับ แซะออกไปเลยครับ ใครอยากจะได้บอกกันมานะครับ ที่นี่เรามีพอที่จะแบ่งปันกันอยู่ คิดถึงสมัยเป็นหนุ่มนักเรียนม รักสาวในห้อง แล้วก็จะมาหาดอกเกดไม่ใช่ไปหาดอกกุหลาบนะ หาดอกเกดหอมๆแล้วก็เอากระดาษห่อนิดหน่อยไปส่งแล้วสาวน้อยเขาก็จะดมอยู่นั่นแหละ ทั้งวันเพราะวันหอมทั้งกลางวันกลางคืนครับ <laughs> โดนลมเมื่อวานเนี่ยร่วง อันนี้เราปลูกแบบธรรมชาติเลยครับเราไม่ใช้สารเคมีเราไม่ดูแลอะไร ผักกาดน้อยแต่ต้นใหญ่ <laughs> น่าดูเลย ครับ ผักแบบนี้ถูกปากชาวอีสานเรา สวนส่วนนี้ แม่ตุ้ม หรือคุณสมพรคงสมของเขาประโยชน์ดูแล เป็นงานอดิเรกเล็กๆมาเวลา ดูแลสวน ดูแลกิจการแล้วก็ หาเวลามาผ่อนคลาย เนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้ก็ มะเขือพวงมะเขือเทศ เราดูแลมันพื้นที่มันกว้างดูแลให้ทั่วถึงเนี่ยลำบาก พริกครับ ลำต้นยืดยาวใบใหญ่ ลมมาเมื่อคืนเนี่ย ที่ลมมาเมื่อคืนเนี่ยก็เลยล้มเลย <laughs> งานพลูเนาะรู้จักพลูเนาะ พลูแต่อันนี้ไม่ใช่พลูครับ ต้องมาดูใกล้ๆอันนี้เป็นยานะเป็นสมุนไพร แต่ว่าเป็นอาหารเขาเรียกว่าใบหมาน้อย ใบหมาน้อยทีนี้ก็จะเอามาขยำขยำ จนกระทั่งเป็นกับน้ำเนี่ยครับจนได้น้ำสีเขียว น้ำสีเขียวเนี่ย ผสมเครื่องปรุงนิดหน่อย ตั้งไว้สักพักก็จะแข็งตัวเป็นวุ้น อันนี้เป็นยาเย็นครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม พันธุ์แท้มาจากนู่นแหละครับอัมพวาแถวนู้นนะครับ เนี่ยเอามาปลูกแล้วก็ดก แต่ผมไม่รู้จักดอกอะไรก็ไม่รู้ใครรู้จักบ้างก็บอกผมหน่อยแล้วกันเนี่ย ดอกสวยหน้านี้ ออกดอก รดน้ำดีๆนี่ก็จะสวยเลยทีเดียว แกงหน่อไม้ของที่ เฮือนกาฬสินธุ์สวนเราทำเอาจากกอนี้นะครับไม้อื่น ไม้ไผ่อื่นๆมันยังมีอีกพันธุ์อื่นๆนะครับแต่ไอ้นี่ซางหมนเนี่ยอร่อยสุด แล้วก็มีประโยชน์สุดครับ อ๋อว่าไงพี่ปีนไม่ร่วงนะเนี่ย ร่วงน้อยครับ พัน นี่มหาชนกครับมหาชนก บ้าน ดอกจานนะครับเป็นบ้านพักของ รองนางเอกหนังเรื่อง ครูบ้านนอก ที่ทำครั้งที่สองนะครับเป็นสาว เป็นสาวลาวมาจากเวียงจันทร์ ชื่อ คำปณี วงทองคำ นะ พ่อของเธอเนี่ยเป็นศิลปินลาวผมนึกชื่อของท่านไม่ออก
คำสวน
อ๋อ ยัน ก็ไปนั่นมานี่ด้วยกันบ่อยอยู่ชื่ออาจารย์คำสวน
วงศกรรม
วงทองคำนะครับ น้องคำปณีเนี่ยเขาเคยมาอยู่แกรมมี่อยู่พักหนึ่ง ก็มาร้องเพลงคู่กับไม้พิรมพร เพลงสาวเชียงขวางนะครับ บ้านออกจากเก่าไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอายุการสร้างมันหลายปีแล้ว14 ปี แต่ข้างในนี่ ยังแจ๋วนอนได้สบาย เป็นบ้านที่ใช้ในการพิธีแต่งงานหรือไม่ก็งานสังสรรค์ใหญ่ๆในบริเวณนี้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมีคู่บ่าวสาวมาใช้ แต่งงานในพิธีแบบพื้นบ้านของเรา ที่นี่หลายคู่ครับ ปีละเป็นสิบสิบคู่ฮะ มะพร้าวยัง เยอะแต่ว่าต้นนี้เราเอาไว้ ทำกะทิ นู่นเต็มเลย เมื่อวานนี้ ถ้าวายุมา วายุใหญ่มา โอ้ต้นกลางหุงผมล้มเลยครับ ล้มไม่เป็นท่าเลยดีนะเนี่ย อีกนิดเดียว ฟาดบ้านไปแล้วโชคดีจังเลย บ้านไม่เสียหายอะไร ท่านรู้ไหมว่าต้นอะไรเนี่ย ไม้ที่เขาชอบขโมยกันที่ภาคอีสานเนี่ยเยอะๆนะไม้ขยุงครับ
อืม
เนี่ยเราในสวนเรานี่มีหลายพันต้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่บอกให้มาขโมยนะ เราปลูกเอาไว้ครับให้มันเป็นสมบัติของแผ่นดินไง นี่เห็นไหม ได้การแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาไปแกงก็ได้แล้วนะครับเนี่ยแกงได้หนึ่งหน่อส่วนหน่อนี้ต้องปล่อยให้โต ขึ้นเป็นกอนะครับอันนี้เรียกว่าไผ่เลี้ยงน้อง รดน้ำเกิดทันที บรรยากาศ ของเฮือนสวนดอนธรรมของเราเป็นอย่างนี้ครับ เฮือนกาฬสินธุ์สวนดอนธรรมเรา มีนา ตอนแรกว่าจะทำสะพานตรงนี้ ตอนนี้อาจจะทำไม่ทันในปีนี้นะครับทำสะพานอยู่กลางนาแล้วก็ บริเวณนี้จะปล่อยปลาให้ว่าย น้ำไม่รู้ว่าเราจะ ยังมีปัญหาอยู่อีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ อาจารย์อยากกินแกงนี่ไหม นี่ก้านบัวเห็นไหม มีหลายหย่อมอยู่นะนี่จริงๆอ่ะเลยฤดูแล้วนะ เลยฤดูไอ้บัวสายแล้วนะ เนี่ย เอาสายบัวขึ้นมาแกง อร่อย ทีนี้ของพวกนี้เนี่ย เหมือนว่ามีเยอะมาก ในนี้ แล้วไปไหน ของทุกอย่างที่ปลูกในนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แต่ในนี้ครับไม่ได้ใช้อยู่แต่ในเงินกาฬสินธุ์เมืองกาฬสินธุ์เท่านั้น ยังส่งไปเมืองกรุงเทพด้วย เงินกาฬสินธุ์มี2 สาขาที่กรุงเทพ นะครับ มีอยู่ที่คลองคันนายาว1แห่งแล้วก็คลองสามวาอีก1แห่ง ของเหล่านี้จะถูกส่งไปที่นู่นหมดเลยครับ คนกรุงเทพก็จะได้กินอะไรที่มัน ปลอดสาร นะครับ เนี่ยชะอมอยู่ตรงนี้ เอาไผ่ก็อยู่ตรงนี้ตะไคร้อยู่ตรงนี้ เหลือแค่จะเอาหม้อแกงมา วางตรงนี้แล้วทุกอย่างเข้าไปอยู่ในนั้น ก็กลายเป็นอาหารกินได้แล้ว เนี่ย ป่าก็อยู่นี่ อันไอ้นี่กะว่าเราจะลองทดลองกันดูว่าถ้าเราปลูกเยอะๆเนี่ย มันละไอ้กล้วยเนี่ย มันจะช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มอีกไหม ทำให้ดินชุ่มแน่นอนแต่ว่า วิธีดูแลรักษาเนี่ยมันจะสอดคล้องกับอย่างอื่นไหม ชมสวน ของเฮือนกาฬสินธุ์สวนดอนธรรมเมืองกาฬสินธุ์ บ้านพักก็มีอย่างที่แนะนำไปบ้างบางหลัง แต่ก็เคยพูดถึงหลายหลังละ